แอบไปจดทะเบียนกันก่อน
ใช่ค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน
พี่โก้ก็เลยแบบว่างั้น
ใช่ใช่ ก็คบกันสู่สักระยะใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่
คิดยังไงอะคะทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเอาละจดทะเบียนเถอะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจ
ว่าเราจริงจัง
ใช่ผมอยากให้ครอบครัวเขา happy
คือยังไม่ต้องจัดงานก็ได้อ่าแต่ว่าเหมือน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
คือรู้กันสองคนแหละค่ะจริงๆแล้วว่าจดทะเบียนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องนี้นะเรารู้กันสองคนเท่านั้นเองนะคะ
ครับ จะบอกเขาใช่ใช่คือเราเราทำอะไรไปเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเราก็บอกให้ผู้ใหญ่เขาฟัง
แล้วค่อย ค่ะแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะแต่ง
เขาก็เออเหรอก็ก็โอเคเขาก็เขาก็
ให้ทีหลัง
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็โอเค
happy สบายใจ ใช่ใช่ใช่ครับประมาณหนึ่งฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็วางแผนไว้ว่าจะแต่งงานแต่ว่าเราก็ยังยังไม่ได้จัดพิธีแต่งอะครับ
ค่ะ
ทิ้งไปอีกนานเลยครับผมฮะ
ค่ะจนหลานเรียนจบแล้วทำงานแล้วอะไรนี่แหละค่ะทีนี้แหละจอยกับพี่โก้ก็เลยแบบประกาศเลยว่าโอเคละคือจอยหมดห่วงแล้วค่ะจอยพี่โก้
อืม
อืม
หมดห่วงจริงๆแล้วพี่โก้ก็มาช่วย support ตรงนี้ด้วย
แต่อย่างน้อยที่สุดการที่เขาชวนจดทะเบียนก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์
ค่ะ
มากขึ้นว่าอะยังไงก็ตามแต่คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมขั้นตอนของการจดทะเบียนสมรสมีคนเยอะมากนะคะที่ปล่อยให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่เห็นความชัดเจนมั่นคงและแน่นอนแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือฝ่ายชายเป็นคนที่เอ้ยเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะเข้าใจผิดและคิดมากจดทะเบียนเลยดีกว่า
ครับ
ซึ่งในที่สุดระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็นแฟนกันจนกระทั่งแต่งงานกันอย่างเป็นทางการกี่ปีคะ
หนูคบกันมาถึงหกปีหกปีจดทะเบียนแล้วก็
ยาว
ยาวมาถึงสิบสองปี
ยามา อือฮึ
โอ้โห
ค่ะแล้วก็
มาแต่งเข้ามาแต่งงาน
มาแต่งเมื่อปีสี่เก้าค่ะ
โอ้เหรอหลังจดทะเบียนไปตั้งหก
โอ้
ใช่ค่ะเพราะว่าหูหลานหนูหลายคนนะกว่าจะเรียนจบกันเนี่ยค่ะ
เจ็ดปีถึงแต่งงาน
ใช่
หลานหนูมีเป็นสิบเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ทำไมทำคือบางคนอาจจะบอกว่าณวันนั้นไม่ต้องแต่งแล้วก็ได้แต่
คือ
นึกออกว่ามันไม่ต้องแต่งแล้วก็ได้
ใช่ใช่ใช่นี่ก็พูดบอกไม่ต้องแต่งก็ได้
ค่ะจอยบอกไม่ต้องแต่งก็ได้แต่ว่าคุณแม่พี่โก้อะค่ะบอกทำอะไรอย่าให้มันน่าเกลียดลูกเราก็เป็น
แต่แต่
อืม
คน ของ ของ
ประชาชน
ค่ะ
ประชาชนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็
คนที่คนเขารู้จักอะไรประมาณนึง
อืม
รู้จักทำนี้ก็ไม่เหมาะแล้วก็ควรประกาศให้สังคมรับรู้สักนิดนึงให้ผู้ใหญ่
อืม
ค่ะ
รับรู้ว่าเออเราเนี่ยมาใช้ชีวิตเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วนะคนโบราณก็ชอบพูดอย่างนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
อ่าอ่า
ทำให้มันเหมาะสมจอยก็เลยแบบงั้นเราก็จัดเล็กๆไม่
จัดแบบ
อืม
ต้องอะไรเลยขอเล็กๆเลย
จัดแบบง่ายๆเล็กๆอะไรนะครับผม
ง่ายๆสบายๆ
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้